สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อะไรในกลุ่มนะครับผม เอาอะไรเปิดนิดหน่อย
มันในของเราใช้มาแต่หลายอยู่ในผู้เดียว
ก็เมื่อไหร่เขายังไรได้หลากหลายนะ นะครับผมตอนนี้กำลังมานะครับผม ว้ายงานแรกแดนเซอร์ใหม่ตื่นเต้นมาก เอาทักทายเนี่ย
ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีด้วยครับตอนนี้เราก็ standby เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเริ่มเวลา4 ทุ่มตรงนะครับผม4 ทุ่มตรงถึงเที่ยงคืนครับผมวันนี้แสดงที่โรงแรมม็อบนะครับผมม็อบแบงคอกนะครับผม
งานอะไร
นี่แดนเซอร์ของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแดนเซอร์ของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ผมมา standby
มาพี่มาเขากล้องก่อน นี่ อย่าเบื่อง ได้เสียนอันนี้ โอ้ยตื่นเต้นมาก แดนเซอร์น็อกกลางเวทีครั้งแรก นี่มาแล้วครับผม เนี่ยอย่างนี้ ชุด สวยมากเลย พี่นี่คิดถึงแล้วนี่ สวัสดีครับผม
แปลงโซมเป็นผู้ใหม่เลย
อะไรก่อน
แปลงโซมเป็นผู้ใหม่เลย
ให้หมุนกันหน่อย
ฮะ
หมุนกันหน่อย นี่สีเดาว่ามันนี่
เดา
สีคล้ายขำบ่
ไป
นี่นะครับผม แดนเซอร์เราสวยมากนะครับผม เป็นยังไง
ครับผมก็ดีนะครับผมเพื่อนได้มาออกงานครั้งแรกกับโตเกียวมิวสิคครับผมให้กำลังใจเพื่อนเด้อครับผมให้กำลังใจด้วยนะครับผมผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วครับผมมื้อนี้
ไล่ในกลุ่ม
ใช่ครับผมในกลุ่มแฟนมีตโตเกียวครั้งที่1นะครับผม129
แฟนมิตร
บาทเท่านั้นครับ129 บาทได้รับชมมื้อนี้นะครับได้รับชมมื้อนี้แล้วก็24แฟนมีตโตเกียวมิวสิคนะครับผมเข้าไปให้กำลังใจโตเกียวนะครับผมก่อนถึงวันที่24ครับ
ฝากแน่โตสีเตรียมเราอยู่เลย
โตสิเต็มแล้วบ่พอจองเด้อพี่น้องเด้อพอจองเข้ามาครับ
ตอนนี้เสริมเลยเนี่ย แม่ เสริมเป็นตังครับ
มาเบิ่งพี่น้องอีเต้นถือกันว่ามื้อนี้
เสริมเป็นตังบรรยานนะครับว่าโตเสริมก็เสริมเป็นตังพี่น้องครับผู้ใดที่มาชา
แม่ เขาไปเอาตัวอยู่วัดป่ามาเรียบร้อยแล้ว
มาประทันแม่เป็นตังเป็นตังก็จังนังสักหาแม่นังย่องเมืองไหม ดังนั้นต้องฝากพี่น้องครับรีบซื้อครับพี่น้องครับพลาดโอกาสนี้บ่ได้เพราะว่าสิมีโชว์อย่างเงี้ยอลังการบ่ว่าสิเป็นน้องยุรีสิใส่ชุดอาบน้ำโชว์นะครับหรือว่าอาบเบียนเมืองเสนะครับสีโหนสลิง
ไม่ได้เป็นแต่เบิ่งปานนั้น นี่ดูหน้าดูหน้า
เฮ้ย
กำลังพี่น้องกินเหล้าเป็นหางหกขวดแล้ว มาเพิ่งอีกนอกกลางเวทีบอมาลุ้นกันสกายไม่ยังเป็นนางไก่เขาหูจักแน่ของไผ่ ของไอ้ของไส้ด้วยนั่น บอกไอ้นี่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ
บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับผมเดี๋ยวผมเบิ่งไว้ให้เดี๋ยวกลับไปยังว่ากัน คุณน้อยนี่คือบอก
ไอ้นี่เราวางไหนสิแม่ เราวางยังไง เราได้ให้กำลังใจให้หยังบ่
บ่เห็นกันเลย
เอา ก็คือบ่ขึ้นไปหา
คือแล้วหาเฮ็ดหยัง
อยู่สั่นสิ
บ่จักของเรา
แต่ห้องแล้วนะที่ห้องเดียว
กำลัง เอาหันใส่กล้องไหน ยิ้มเนี่ยเออ เพื่อนไหนเพื่อนไหน นี่กะที รีบๆนะครับผมเดี๋ยวสิไล่ในกลุ่มนะครับมันนี้ไม่ได้ไล่เปิดนะครับผม อายายเบื้องกล้อง เบานี่ เบา สีเกียรติเนาะ
เก่งเก่งเหมือนเก่งเก่งกัน ถือบัตรเขาว่าไงหลาย
เราซ้ำนี่นะครับเนาะพอหลายกว่านี้เมื่อไหร่นะครับเราว่าเป็นนะครับเนาะ กำลังนะครับนี่ครูเน็กวรุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิคทุกคนครับผมมือนี้อยู่ที่นะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ อยากให้พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วครับราคาเท่าไหร่ก็ดี
ในกลุ่มเนาะเหมือนเดิมเหมือนเดิมในกลุ่ม
เหมือนเดิมครับ129 บาทแต่ถ้าไป
นอกจาก
walk in หน้างานพี่น้องกับ1499นะครับ129 บาทพี่น้องซื้อมื้อนี้ได้เบิ้งมือ meeting น้ำนะครับผมไปส่ง2 วันเลยนะครับ ก็มีละ
ช่วง intro
บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ช่วง intro ดนตรีเขาก็เดินไป
เดี๋ยวเวทีแน่ เวทีน่ะ
หุ่นเวทีครับผม อ๋อ feel งานวัด
งานวัดมากไม่หอดอันเห็นหอด
โอ้ทีมงานวัดเนาะมันนี่
เห็นมีหอดเห็นยิงปืน
แขกหลายแห่งบอกไปเลยแขกหลายแห่งพี่น้อง แขกหลายงานเท่าหลายคน
น้องแอนนี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ น้องอันนี้โตเกียวมิวสิคค่ะ อันล้อหลองเป็นนะคะ วันนี้ก็เป็น feel แบบว่าเรารักชาตินิดนึงนะคะ
อย่าง
ต้องรอติดตามดูในกลุ่มนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะเข้ากลุ่ม EP ที่52นะคะได้รับชมในวันนี้ด้วยนะคะ คือแบบว่าตายคนในงานเฮียนเพราะว่าคนในงานก็คือสุดทุกคนเลย
เออ
แต่งโตคือแบบแต่ว่าหนูไม่มีชุดนี้ชุดเดียวแน่นอนหนูมีอีกชุดหนึ่ง แล้ววันนี้ก็ได้ลองของกระบอกรอนะคะรอชมนะคะ
ผู้จัดการโบสกับแม่บอกแม่ครับผม
มางานเหมือนเลยครับพี่น้อง พยายามสิมีความสุขแต่ว่างานมันก็ดำเนินต่อไปเนาะแต่ว่าก็บ่ได้หยังดอก
แม่
ก็ถ้าขาดไปมันก็สิสูญเสียหลักหนึ่งก็บ่อยากให้มันเสียผู้เฝ้าก็อาจสิสลับกันสับเปลี่ยนกันไป
ว่างก็จังอีไป
แม่คือจังว่างช่วงก็จะเป็น19เนาะจัน19กับ22เข้าว่างแล้วก็สิได้ไป
เพราะ บ่ก็สิได้ไป
แม่นก็บ่ว่ากันครับ มาเฮ็ดงานครับผมมาเฮ็ดงานนะครับ
เฮ็ดครับเป็นกำลังใจให้
อย่าได้ว่า ขอบคุณครับ
พจกโบนนะครับผม
ขอบคุณครับผม
โยรามา
แต่เปรียวเยอะละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุภูสุขคนนะคะเมื่อนี้เขากลับมาทำการแสดงอยู่ที่โรงแรมม็อบ เลยเนาะโรงแรมม็อบนะคะ เป็นงานวันเกิดของคุณเจนนี่เจนิลานะคะ บอกเลยแดนเซอร์งามนักร้องแห้งมือนี้ อัน แดนเซอร์งามนักร้องแห้งมือนี้อยากสิบอกอยู่
อัน
อุ้ยแต่ว่าเขามีลายเสือนะเขามีความแบบลายเสือเหมือนกันนะ เห็นไหมล่ะ เออ นัดกันมาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นด้วยกันนะคะ
ไม่ถ้ามีลายเสือนี่
อันนี้ก็ไล่ได้มันพอกผิวว่านี่ไหม เอาว่าแมนบ่ <laughs> เออมานำกันมานำกัน
เฮ้ยพวกเดียวกันอย่าซ้ำเติมกัน บออันนี้ลายเสือ
เพี้ยนทานหรอ
อันนี้ลายเกล็ดปลา
ทาน
สุดกะกัดแต่ของพี่น้องเอ้ยแดงเบิดแล้วนี่เบิ้ง
เออไปไล่อยู่ไล่เสียดาว
เออ
เป็นการเป็นเกียนไหมข้างหลัง ป้าดอยู่นี่สาวๆนั่งข้าง ตากล้องเสียงคล้ายเบนเลยมานะโอ้น้องเบนไม่ได้มานะครับผม
เห็นไหมหรอวะ
กำลังเตรียมความพร้อมพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้ ตื่นเต้นไว้มีผู้สาวแบบมาเต้นอยู่ข้างมัน แล้วก็เอาพอแล้วผู้ชาย
แม่นครับผมแต่ก็มีแต่ผู้ชายแต่ว่ารอบนี้ครับมีผู้หญิงเข้ามาครับ
พี่ว่า entertain ดีป่ะมัน
รู้สึกบ่มั่นใจปานใดครับผมแต่ก็รู้สึกดีครับผม
เห็นว่าเขากับพริบตาแต่นั่น หันเอ้ยโซบตาเบิ่งกันดู
เจกีดา
เออทางนี้กันเอามัน เพิ่งซื้อมา5 นาทีรออนุมัติครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาเบน เดี๋ยวสกายบ้าน
เหรอสกายยังห่วง สกายยังห่วงยุริยาบอกแกไปไกล
อย่างเงี้ยปะเนี่ย
ของบ่รู้เลยเพิ่งรู้ว่า เสียวแล้วบ่ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมมีลงไลน์เด้อครับผมจะไปเตรียมไลน์ในกลุ่มนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อีก2 นาทีป่ะเอาไปขอในกลุ่มดอกเอาเจอกันครับพี่น้อง แดนเซอร์ใหม่ครับฝาก ชมด้วยนะครับในกลุ่มคืนนี้
แม่ๆ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดฟ้าวๆ เด้อจ้า มื้อนี้แดนเซอร์สาว แดนเซอร์สาวไปออกงานครั้งแรกจ้า ซื้อบัตรมื้อนี้ได้เบิ่งมื้องานมีตติ้งนำเด้อพี่น้องเด้อ คุ้มค่าคุ้มราคา 129 บาท ทักไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเด้อจ้า ว่าแต่ว่าอันลูกชายน้องยูริกับน้องแบมแบมแหม น้องแบมแบมบ่ น้องวิทย์น่ะแหม คือเป็นตาฮักแท้ นั่งข้างกันกะสบตากันแบบเคมีเข้ากันอยู่เด้เนาะพี่น้อง เอ้า เว้าเล่นเว้าหัวเว้าหยอกไปเด้อแม่ๆ ผู้ใดบ่เห็นด้วยก็อย่าด่ามงด่ามาเด้อแม่ๆ เด้อ